กินเยอะเกิน กินเยอะเกินหรือไม่ก็ สีเขียว กินเยอะเกิน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผม Sebel ในเกม Dead by Daylight นะครับทุกคน หรือรอบนี้เราก็มาอยู่กับการแนะนำ perk นะ ฝั่งผู้รอดชีวิตกันก่อน เข้าสู่เนื้อหาการช่วยกันไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์ชวนเพื่อนๆคุณให้รู้จักกับช่อง Sebel กันมากขึ้นเลยนะครับทุกคนฝากด้วยนะ ใครยังไม่ได้เข้าร่วมเป็น Facebook Fanpage Channel Sebel and Build VF ก็ฝากเข้ามาเป็นใน Facebook Fanpage ของผมด้วยนะครับทุกคนฝากกันด้วยนะโอเคมาเข้าสู่เนื้อหากันเลย รอบนี้ก็จะอยู่กับอันดับของไอเทมนะ และสำหรับ perk ผู้รอดชีวิตเริ่มจากไอเทมกัน โดยไอเทมส่วนใหญ่ที่มักจะเห็นกันบ่อยๆ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นที่ใช้กันบ่อยนะ ไอเทมชิ้นแรกคือกล่องพยาบาล รักษาบาดแผลให้คุณอ่ะหายเจ็บก็จะเห็นพกกันได้บ่อยครั้ง กับอีกไอเทมหนึ่งนั่นก็คือไฟฉายทำให้ฆาตกรอ่ะ stun มองไม่เห็นทางไปเวลา 8 วินาที ต่อมาก็จะเป็น perk ที่ผมจะบอกว่าโอเค มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมี perk อะไรกันบ้างนะไอ้ perk พิสูจน์ตนนะ ก็คือมันจะเป็นการทำงานเป็นทีมอ่ะหากเราไปซ่อมเครื่องปั่นไฟกับเพื่อนที่อยู่ในระยะ 4 เมตรอ่ะจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น 15% และได้รับโบนัสดังกล่าวเพิ่มอีก 50% โบนัสนี่คือหมายถึงโบนัสแต้มเลือดกันนะทุกคือการดูแลตัวเอง perk นี้ก็เป็น perk ความสามารถในการรักษาตนโดยที่ไม่ใช้กล่องพยาบาล ด้วยความเร็ว 50% ของปกติ และหากใช้กล่องพยาบาลเพิ่มจะเพิ่มประสิทธิภาพอีก 10% ความรู้พุทธศาสตร์ ความเร็วในการรักษาและประสิทธิภาพของกล่องพยาบาลเพิ่ม 11% และช่วยชะลอเลือด เป็น perk เวลาที่ถูกหยิบยืมนะ เวลาที่ถูกหยิบยืมนี่จะทำให้ได้รับเอฟเฟกต์ทนทานเวลา 8 วิ แต่ว่าคนที่ได้รับคือเพื่อนที่เราไปช่วยนะ ไม่ใช่ตัวเรา perk ที่ 2 ทนทานยาก เป็น perk ที่ทำให้เต็มฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์แบบ คือตายยาก เป็น perk ที่ทำให้คุณวิ่งพุ่งไปข้างหน้า โดยสามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายเกิดขึ้นอย่างเช่น ในขณะที่กำลังถูกตีหรือ วิ่งหนีจากฆาตกรเป็นต้น นี่เลยช่างเทคนิคจะลดเสียงการซ่อมแซม ลดการได้ยินลง 8 เมตร หมายความว่าฆาตกรจะไม่ได้ยินเสียงในระยะ 8 เมตร และกันเครื่องระเบิดทำให้ความคืบหน้าสูญเสียเพิ่มเติม 5% perk ต่อมาตื่นตัว เป็น perk ที่คุณมองเห็นฆาตกรในเวลา 3 วินาที perk ต่อมาพ้นอันตรายนี่ก็เป็น perk ที่นิยมใช้กันบ่อย เป็น perk ที่โคตร OP แล้วก็ดีอันนึง โดยความสามารถ perk นี้คุณจะสามารถหลุดตะขอได้แบบ 100% ส่วนเงื่อนไขในการใช้คุณก็ต้องไปช่วยเพื่อน ให้รอดในเวลาที่กำหนด หากคุณไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อน ให้พ้นในเวลาที่กำหนดได้นะ ไม่ได้รับ perk นี้ แต่ถ้าช่วยแล้วพ้นอันตรายจากฆาตกรในเวลาที่กำหนดได้ คุณก็จะได้รับ perk นี้ เบรกนำโชค จะไม่ทิ้งรอยเลือดหรือรอยขีดข่วนเอาไว้เป็นเวลารวม 40 วินาที perk ถัดมาก็ทุกวิถีทาง ทุกวิถีทางนี่ก็เป็นการ reset แท่งไม้ทำให้แท่งไม้ที่มันวางไปแล้วกลับมาวางใหม่ได้อีกครั้ง ถือว่าเป็น perk ที่ดีแต่ก็มี ระยะเวลาที่กำหนดในการใช้งาน perk นี้นะ perk ถัดมาดิ้นรนสุดพลัง ถูกฆาตกรแบกและดิ้นให้ถึง 25% ก็จะทำให้แท่นไม้ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆหล่นลงมา stun การโจมตีเด็ดขาด แทงคนที่มาทำร้ายเพื่อพยายามหนีรอด หลังจากช่วย จากตาขอหรือปลดตัวเองจากตาขอแล้ว การโจมตีเด็ดขาดจะทำงานเป็นเวลา 40 วินาที หากถูกฆาตกรจับได้ในขณะที่การโจมตีเด็ดขาดทำงานอยู่ ดำเนินการตรวจสอบทักษะให้สำเร็จเพื่อหนีพ้นพร้อม stun ฆาตกรเป็นเวลา 5 วิ การตรวจสอบทักษะที่สำเร็จหรือล้มเหลวจะทำให้การโจมตีเด็ดขาดหยุดการทำงานลง คุณจะตกเป็นเป้าหมายของฆาตกรหาก stun สำเร็จ และการทำที่จะหยุดการทำงานต่อไปนี้ นั่นคือการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟ การรักษาตัวเองหรือคนอื่น การชำระล้างหรือให้ พลอยโทเทม การทำลายตะขอ การช่วยเหลือคนอื่นจากตะขอ เพิ่มโอกาสที่คุณจะตกเป็นเป้าหมาย ฆาตกรสามารถมีผู้รอดชีวิตตกเป็นเป้าหมาย ได้ทีละคนเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าเป็น perk ดาบสองคมอ่ะ ใครใช้ก็ต้องคิดดีนิดนึงนะ รับชมความสนุกสนานกับการจัดอันดับในการใช้ไอเทมและ perk ที่โอเคและน่าใช้กันนะครับ ส่วนใครไม่มี perk ตามที่ผมบอกก็ไปหากันมาใช้กันซะนะ ถือว่าเป็น perk ที่เรียกได้ว่าแต่ละ perk ที่ผมบอกคือโอเคมาก ช่วยกดไลค์ Subscribe กดแชร์ ใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามรับชมคลิปใหม่จากผม Sebel และ Build VF กันด้วยนะครับ สามารถติดตามข่าวสารพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก Facebook Fanpage ของผมก็สามารถกดลิงก์ได้ ตามใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็เข้าไปกันกดเข้าร่วมเป็นสมาชิก Channel C Build and Build VF กันด้วยนะครับทุกคนฝากผลงานติดใหม่ๆไว้กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ช่อง Build VF กับ C Build นะครับทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากติดต่องานผมก็มีเพจงานก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ก็สามารถเข้าไปดูผลงานใหม่ๆในนั้นได้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลย ผมก็จะเปิดรับตลอด 24 นะครับทุกคน ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือไว้ในเพจ Facebook แฟนเพจของผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปอ่าน ถ้าผมอ่านแล้วมันโอเค ผมจะจัดให้ตามที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะครับ แต่อันไหนที่ผมทำให้ไม่ได้หรือมันไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมก็จะไม่ทำให้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกมอะไรก็สามารถเสนอบอกกันมาได้นะครับ แล้วถ้าเกมนั้นมันเสียตังก็กรุณาช่วยซื้อให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มาทำรีวิวให้พวกคุณได้ดูกัน เพราะเนื่องจากผมช็อตเงินนะ <laughs> ผมช็อตเงินก็เลยไม่มีตังค์ซื้อเกมใหม่ๆ เพราะนั้นใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกมรีวิวอะไรก็บอกผมได้ ผมก็จะได้เตรียมพร้อมจัดไว้ให้แล้วก็ซื้อเกมมาให้ผมด้วยนะ ถ้าจะให้ผมทำเกมอะไรอ่ะ ถ้ามันเสียตังค์อะนะ แต่ถ้าเกิดมันฟรีก็ทักมาบอกผมได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะอยู่ในเกมอะไรตัวอะไรกันอีกนะครับ บ๊ายบายทุกคน ranking เอา บ๊ายบายนะครับทุกคน